อาริยวโลกิติชวารังโพธิสัตวากัมภีรังปรัชญาปารมิตาจารังจา
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ชื่อริมสวนฝันค่ะ ประโยชน์จากการเลิกทานเนื้อสัตว์นะคะ คือที่เห็นชัดๆกับตัวเองก็คือ 1. สุขภาพแข็งแรงขึ้นค่ะ 2. จิตใจสงบ 3. ก็คือได้ปัญญาที่พาพ้นทุกข์ค่ะ คือการทานเนื้อสัตว์นะคะ การทานเนื้อสัตว์เมื่อก่อนเนี้ยทำให้เรายังมีความรู้สึกความโกรธง่ายโมโหง่ายค่ะ แล้วก็ยังมีความโลภ หลง ในอบายมุขในกามหยาบอะค่ะ ก็คือ รสชาติความอร่อยอยู่ แต่พอเรามาเลิกทานเนื้อสัตว์ คือเราปฏิบัติศีลข้อที่1ค่ะ ศีลข้อที่1มีทั้งระดับศีลหยาบกลางละเอียด การเลิกทานเนื้อสัตว์เป็น ศีลระดับ ที่ละเอียดขึ้นนะคะ คือความเมตตาเอ็นดูเห็นประโยชน์แก่เห็นประโยชน์เมตตาแก่สัตว์มากขึ้นค่ะ ตรงนี้เป็นประตูสู่ ความเป็นอริยบุคคลหรือว่าการมีปัญญาเพื่อให้เราก้าวสู่ การศึกษาธรรมะ การปฏิบัติธรรมที่ละเอียดมากขึ้น แล้วก็อย่างที่พระพุทธเจ้าพูดอะค่ะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยลึกซึ้งคัมภีรา การลึกซึ้งในศีลที่ข้อที่1อะค่ะ จากที่เราบอกว่าเราไม่ได้ฆ่า เราไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าคน แต่เป็นการที่เราให้ คือการให้ที่มากกว่าให้ ก็คือให้ชีวิตเขา ไม่เอาชีวิตเขา มากิน มาใช้ เพื่อประโยชน์ของเราอะค่ะ ตรงนี้ประโยชน์ที่ได้ก็คือ3ข้อนี้ค่ะ ที่เห็นชัดๆกับชีวิตของตนเองค่ะ ขอบคุณค่ะ